ความเห็นจากทางนักวิชาการและนักกฎหมายนะคะว่าในคำวินิจฉัยคดีแก้รัฐธรรมนูญได้สะท้อนภาพอำนาจของตุลาการและนิติบัญญัติ รวมถึงฝ่ายการเมืองที่ให้การสนับสนุนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกำลังถอยหลังเพื่อรอจังหวะทางการเมืองค่ะ โดยเฉพาะการพิจารณาร่างกฎหมายปรองดอง พร้อมกับเสนอว่ารัฐสภาควรเปิดหารือกำหนดกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีแก้รัฐธรรมนูญโดยชี้ขาดกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญไม่ชอบด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ชี้แล้วว่าไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งนักกฎหมายเชื่อว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเพียงข้อเสนอแนะ ซึ่งไม่มีผลผูกพันต่อรัฐสภาทั้งหมด แต่ในสภาวะเช่นนี้รัฐสภาต้องเปิดประชุมเพื่อพิจารณาสาระสำคัญของคำวินิจฉัย และเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญด้วยความเห็นชอบจากรัฐสภาอย่างแท้จริง
ผมนายธนา ธีรวินิต สมาชิก
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐสภาจะให้เกียรติศาลว่าเรารับฟังความเห็นท่านนะครับก็แทนที่จะต้องไปทำประชามติตามที่ท่านบอกเนี่ยก็เปิดสภาวันที่หนึ่งสิงหาคมใช่ไหมครับสสสวก็ลงพื้นที่เลยจังหวัดเขตของตัวเองไปรับฟังความคิดเห็นประชาชนสักอาทิตย์หนึ่งนะครับในพื้นที่ตัวเองเป็นเจ้าของพื้นที่ย่อมรู้ดีว่าประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเขาอยากให้มีการเดินหน้าวาระสามหรือเปล่าพอรับฟังความเห็นกลับมาแล้วนะครับก็อภิปรายคุยกันในสภาได้ความว่าอย่างไรถ้าสมมุติว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าอยากให้มีการเดินหน้าวาระสามต่อนะครับก็เดินหน้าวาระสามไปก็เหมือนกับว่าเราก็ได้รับฟังความความห่วงใยจากศาลท่านมาแต่ทั้งนี้เราต้องยึดกฎหมายเป็นสำคัญว่าสิ่งที่ไม่ใช่คำวินิจฉัยย่อมไม่ผูกพันรัฐสภาครับ
อาจจะถูกฟ้อง ได้
หากพิจารณาโดยภาพรวมของคำวินิจฉัยนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดเพียงกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญแต่กลับไม่ได้ชี้ทางออกของการปฏิบัติตามข้อกฎหมายอย่างครบถ้วน และในอีกมุมหนึ่งยังมองได้ว่าฝ่ายตุลาการกำลังก้าวล่วงอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ หากแต่บรรทัดฐานจากคดีแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด อาจเป็นจุดเริ่มต้นให้สามอำนาจตามระบอบประชาธิปไตยเร่งสร้างความชัดเจนในอำนาจของตัวเองเพื่อถ่วงดุลกันและกันและป้องกันการสร้างอำนาจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหนือฝ่ายอื่น
ศาลได้ตีความขอบเขตอำนาจตัวเองค่อนข้างล่วงเกินล่วงล้ำฝ่ายนิติบัญญัติไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้มองว่ามันถึงกับเป็นอันตรายใหญ่หลวง ขนาดที่นักวิชาการจำนวนหนึ่งมองคือมองว่าในประวัติศาสตร์ของของหลายประเทศเนี่ยการแย่งชิง อำนาจของสามฝ่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาบางครั้งในบางประเทศอำนาจนิติอำนาจบริหารก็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 มา overshadow อำนาจอื่นณจุดนี้เนี่ยแน่นอนว่าศาลกำลังใช้อำนาจตัวเองเข้าไปล่วงล้ำและก้าวก้าวเกินนะคะแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีกระแสสังคมและฝ่ายนิติบัญญัติ ยืนยันในอำนาจตัวเองเนี่ยศาลก็คงจะต้องถอยอำนาจนั้นลงมา มันก็เหมือนกัน
แต่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และนักกฎหมายอิสระก็ลงความเห็นสอดคล้องกันว่าทุกฝ่ายยอมรับในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและให้ความเคารพต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุติสถานการณ์ความเห็นต่างของบ้านเมืองไม่ให้บานปลายกลายเป็นความขัดแย้งรอบใหม่ได้ และเชื่อว่าผลแห่งคดีนี้ยังทำให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยกลุ่มนปช หรือแม้แต่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรต่างทบทวนไตร่ตรองและถอยเจตนาทางการเมืองไปหนึ่งก้าว แต่ในสถานการณ์เช่นนี้นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และนักกฎหมายอิสระยังประเมินได้ถึงจังหวะเวลาที่กำลังรอคอยความเหมาะสมเพื่อผลักดันเป้าหมายให้สำเร็จโดยเฉพาะการขับเคลื่อนร่างพรบว่าด้วยความปรองดองที่ค้างอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร หากแต่ว่าทุกการเคลื่อนไหวจำเป็นต้องรอบคอบในการดำเนินการเพราะยังคงอยู่ในห้วงของการสุ่มเสี่ยงถูกยื่นคำร้องฟ้องการกระทำผิดเข้าข่ายล้มล้างการปกครองรอบใหม่